สวัสดีครับทุกคนผมนะครับผมสู่ช่อง NuttaScholar ก็ช่วงนี้ก็เป็น กำลังเห่อนะ <laughs> กำลังเห่อทำคลิปสั้นนะครับ ก็รู้สึกดีนะ รู้สึกว่าตอบโจทย์เราต้องการนะ โอเคก็พอดีอันนี้คือมาแจ้งข่าวครับผมว่าเอ้ยผมค้นพบสิ่งใหม่นะครับผม หลังผมก็เอะใจอยู่พักใหญ่นะครับ ว่าเเสียงไมค์ผมตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนได้ฟังตอนนี้น่าจะ ถ้าเกิดจากคลิปก่อนหน้านะครับคลิปที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้ได้ไม่นานเนี่ย น่าจะเห็นว่ามันมีเสียงจิ๊ดๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมก็เห็นอยู่สักพักก็แล้วแต่ผมไม่รู้จะแก้ยังไง ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นที่สัญญาณมันเข้ามาที่ไมค์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็ลองปรับไป ก็คือเจอว่าอ๋อมันเป็นที่ตัวก็เรียกว่า noise cancelling มั้งของตัว OBS นะครับก็ noise suppression ของตัว OBS นะครับ ผมก็ ลองปรับใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันทุกคนเห็นป่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู ผมเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งดีกว่านะ ตรงนี้ นี่ เนี่ยของ OBS นะครับ ผมใช้ตัวของเดิมอะผมใช้อันนี้ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นใช้อันนี้ดูนะ ดูได้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงป่ะ มันจะได้ยินเสียงแปลกๆป่ะ อย่างเงี้ยโอเคผมเปลี่ยนเป็นใช้อันนี้นะ เป็นยังไงบ้างครับเสียง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับนะครับ ผมเปลี่ยนกลับมาใช้ อันนี้แทนแบบธรรมดานะครับ แบบ low quality แต่รู้สึกว่าได้เสียงที่ดีกว่านะ แต่ว่ามันจะแบบ มีเสียงรบกวนอย่างอื่นเข้ามาได้มากขึ้น มันจะค่อนข้างดูดเสียงมากขึ้นนะ คือแบบแค่เสียงข้างนอกแบบแค่เคาะหรือเสียงอะไรกระทบกันนิดหน่อยเข้ามาหมดเลย แต่อีกอันนึงอ่ะมันตัดเสียงก็จริง แต่ว่ามันตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีก็จริง แต่ว่ามันมีเสียง จิ๊ดเสียงเหมือนเป็นน้อยอ่ะอยู่ตลอดเวลานะครับอันเนี้ยผมรู้สึกว่าเสียงเนี้ยมันตัวเนี้ยรู้สึกมันค่อนข้างดีสุดค่อนข้างคลีนนะ แล้วก็ มันดูดค่อนข้างดูดเสียงคีย์บอร์ดมากเลยอ่ะผมรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะโอเคก็ได้กับการทำคอนเทนต์ของเราในอนาคตนะครับ ดูเดี๋ยวผมแค่พิมพ์นะ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ดูนะครับเนี่ยเป็นไงเสียงเป็นไงบ้างครับ เนี่ยถ้าเกิดผมพิมพ์แบบใน stream นะ ตอนผมเขียนโค้ดอะไรเงี้ย น่าจะแบบ ได้อารมณ์เหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบเกมเมอร์ดีนะเดี๋ยวลองดูอีกอันนึงนะครับ ผมเปลี่ยนไปใช้อีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับนะครับ อันนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับไปใช้แบบที่มันเขาบอกว่าเป็น good quality นะ มันเสียงอย่างอื่นอ่ะ เสียงเคาะ เสียงนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้ามา เสียงภายนอกจะไม่ค่อยเข้ามา รวมถึงเสียงคีย์บอร์ดด้วย เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ มันก็จะเบาลง แล้วลองสังเกตดูมันมีเสียงติ๊ดๆเวลาผมพูดหรือเปล่านะผมลองดูนะ ซึ่งหลังๆนี้ผมคิดว่าหลังจากเนี้ยผมคิดว่าผมน่าจะเปลี่ยนไปใช้แบบอันนี้แทนนะครับ ซึ่งโอเคมันอาจจะมีเสียงรบกวนอย่างอื่นเข้ามาแทนได้ง่ายขึ้นนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ไม่รำคาญเท่าเสียงมีเสียงติ๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะ แล้วก็ได้อรรถรสเวลาพิมพ์ด้วยดูดิ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเคก็อันนี้มาทักทายแจ้งข่าวสารกันประมาณนี้นะครับ สิ่งความการค้นพบใหม่ของผมโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว เจอกันนั่งใหม่นะครับ น่าจะมีอีกเรื่อยๆนะครับถ้ารู้สึกแบบทำแบบนี้ผมรู้สึกทำคลิปได้เรื่อยๆนะโอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายครับผม